มาก่อนเลยค่ะ
ครับ
นะคะนำฉลากขึ้นมาก่อนเลย
อยู่ไหนกันหนอสลาก <laughs> กับในโอกาสนี้นะฮะก็ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกนะครับกลุ่มกุณศรีสวัสดิ์นะครับท่าน
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
นายกเทศมนตรีตำบลวังสามหมอนะฮะคุณพ่อมัดนงชัยประโคมนะครับที่ปรึกษา
วันนี้ท่านจะมาให้โชค ค่ะนะคะเชิญค่ะพ่อนะพ่อมนูญค่ะ
นะครับแล้วขอ กราบนมัสการนะครับท่าน พระคุณเจ้านะครับ
ชินวรวิวัฒน์ด็อกเตอร์นะคะด้านบนเวทีเลยนะคะคณะกรรมการนะคะ
ได้
ผู้ จัด ฉลากนะคะด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญบนเวทีเลยนะคะ พ่อด้านนี้เลยค่ะ
ขึ้นได้อยี่ว่าพ่อ
ว่าผู้บ่าวสมหน่อยนะคะ <laughs>
พ่อบอกว่าอย่าดูถูกเด้อ
เออ
สูงไปนี่ก็ขึ้นมาแล้ว
ผู้บ่าวสมหน่อยค่ะ
<laughs> ยังแข็งแรงนะครับ
เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดสิบยังก็พ่อ คณะกรรมการด้วยนะคะเรียนเชิญนะคะด้านบนเวทีนะคะ คณะกรรมการผู้นะคะจัดทำฉลากนะคะแล้วก็
ครับ ท่านสารวัตรนะฮะสารวัตรกำนันแล้วก็
กราบนิมนต์นะคะพระคุณเจ้านะคะพระครูชินบรวิวัฒน์ด็อกเตอร์นะคะเรียนเชิญค่ะ
ครับ แล้วก็ ครับแล้วก็ท่านประธานวุฒินะครับและ
เมื่อนี้นะคะท่านนายก
ครับ
นะกรุงราชศรีสวัสดิ์นะกะมา เป็นผู้ มอบรางวัลให้กับนะคะพี่น้อง <laughs> เป่าเป่าน้ำมนต์ก่อนผู้ท่าน
พนาคุยคุยกันแบบสัก
ขล้นขล้นก่อนนะคะค้นก่อนนะคะค้นก่อน
เขาโดนก่อนขอขอเขาโดนก่อนนะครับผู้ใดจะเป็นผู้โชคดีพี่น้องเอ้ย
นะคะ อ่ะ หนึ่งรางวัล นะคะ หนึ่งตัวหนึ่งรางวัล
บอกเพิ่นแหน่ว่าว่าว่างัวเบอร์ใด
อ่าพี่น้อง อ่าเมื่อนี้รายการนี้เป็นการจับสลากการกุศลโคกระบือเด้อ อ่าเมื่อนี้ออกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพี่น้องเสียบากี่ตัว อ่าสิตัวอยู่สำหรับที่ขายสลากบ่หมด อ่าสิได้ขึ้นเงินให้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเมื่อนี้ตัวนี้หมดแล้วก็เลยจับสลากโดยท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังสามหมอเป็นคนจับ ในในสลากอยู่ในผ้านี่มีอยู่ร้อยใบ นั่นหมายความว่าสิมี เลขโยตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งไปจนถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ อ่าเบอร์ซี่ สลากตัวนี้คือเบอร์ซี่ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งไปจนถึงสี่หนึ่งศูนย์ศูนย์นั่นคือร้อยใบร้อยเบอร์ หนึ่งในร้อยสิถือเมื่อนี้ได้จูงเมื่อพร้อม ไปเลี้ยงให้หลายมือแล้วเมื่อนี้ต้องจูงเมื่อพร้อมเด้อ ผู้ใดซื้อสลากตัวซี่ไว้ เตรียมไว้เตรียมสลากอยู่ในเมื่อที่ที่ซื้อไปน่ะไว้ถ้าเบิ่งหมายเลขถ้าถูกแล้วก็ให้แสดงตัว ยกมือมาเลย แล้วก็ใส่ท่านนายกได้มอบใบสลากใบนั้นให้ แล้วก็ใส่เมื่อนี้เจ้าของ ญาติโยมผู้เป็นเจ้าของงัวก็มาพร้อมที่สิพาไปเบิ่งตัวงัว เอาเมื่อพร้อมเด้อเมื่อนี้เด้อจูงเมื่อกลางคืนโลด จูงเมื่อผู้เดียว <laughs> เอา ไล่ซื้อมีอยู่ในบัญชีเออขอบัญเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิเดี๋ยวแล้วบัญชีเอ่อบัญชีไล่ซื้อมาให้เด้อให้จับสลากก่อน ใส่พี่น้องผู้ใดเอาสลากมานำมือนี้ยกมือแดงเบอร์สี่ มีบ่ดังอยู่ดิ
เอาฉลากเฮียบอกได้จังไหน
อ๋อพร้อมและไปพร้อมและไปเอาพร้อมแล้ว จับเลยนะบาทนี่เด้อ อ่าท่านนายกเป็นคนจับ โอมสหมติด <laughs> เที่ยงเลยท่านนายกเมือง เอ่อหมายเลขสลากคุณโชคดีได้งัวไปเลี้ยงเด้อมื่อนี้เด้อ เออ สี่ ศูนย์ แปด ตัวสุดท้ายเอาเงินมาจ้างก็ยังสิอ่าน <laughs> สี่ศูนย์แปดสอง
สวดๆครับผู้ใดเนาะ
ผู้ใดมีได้สี่ศูนย์แปดสองมีบ่นอ เฮ้บ่ได้พะนะ ใส่มีบ่แสดงตัวออกมาได้เด้อศูนย์แปดสอง อ่าศูนย์แปดสองศูนย์แปดสองขอบัญชีรายชื่อเนี่ยอยู่หันนะ ไปเอาไอ้ในวุฒิ อ่าอยู่โต๊ะพูดล่ะ พอก็เริ่มถือมานำ อ่านี่คือตัวเลขยืนยันเด้อพี่น้องตรวจสอบได้โปร่งใส สลากที่เหลืออยู่หันมิกเหลืออยู่เก้าสิบเก้าใบพี่น้องเปิดเบิ่งได้ เฮ็ดสลากครบบ่นอบัดสิว่า นอล็อกคือเลขบ่นอว่าซั่น บ่ล็อกดอกพี่น้องเก้าเอ่อมันลอยใบก็ถือต้องถือใบเดียวงัวตัวเดียว เดี๋ยวนี้ยังเหลืองัว เอ่อแม่ลูกยังเหลือควายอีกสองมีควายแม่ลูกอ่อนกับควายแม่ม่านอีก แล้วก็งัวอีกเหลืออยู่ เหลืองัวอีกอยู่สี่ตัวพี่น้อง หนึ่งในสี่นั่นสิมีแม่ลูกพร้อมแม่ลูกอ่อนพร้อมพี่น้องไปติดต่อซื้อสลากได้สิจับไปซุมือซุมือจังสี่ นะพี่น้องเด้อ
มีไหมฮะมีรายชื่อไหมครับ ถ้ามีรายชื่อ
มีบอมีบอ
ครับเราจะแพ็คส่งกล่องพัสดุส่งเคอรี่มาให้ถึงบ้านนะฮะ <laughs> ครับรายชื่อสำหรับท่านที่ร่วมทำบุญก็เยอะนะครับ อยู่ทางใดเนาะผู้โชคดีของเฮาเนี่ย
สี่ศูนย์แปดสองคุณพัชพรทองพาณิชย์ คุณพัชพรทองมาพาณิชย์เพิ่นบ่ได้อยู่นี่ แต่เพิ่นโอนตังมาซื้อ อยู่กรุงเทพ <laughs> เพิ่นอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ ขอ เชิญโยมพ่อเพิ่นก็ได้พ่อเพิ่นมาอยู่นี่อยู่ให้เพิ่นขึ้นมา ให้พี่น้องเห็นหน้าแน่
ครับขอกราบเรียนเชิญครับคุณพ่อ
พอมาจากสปปลาวมีพอมาบ่นอ พอจากสปปลาว เพิ่นซื้อทั้งหมด สลากยี่สิบใบเพิ่นซื้อไป มันก็สมควรถือ <laughs> ยี่สิบใบ ศูนย์สี่ศูนย์แปดสองพี่น้องตรวจสอบเด้อโปร่งใสเอาบัดนี้หมดหมดหน้าที่แล้วเด้เนาะ มอบมอบให้พิธีกรดำเนินการต่อไปมันจะเดิก
สี่ศูนย์แปดสอง อ่าได้ยินดีด้วยนะคะ
โอ้ ครับก็ขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกนะฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณท่านนายกพงษ์รัตน์ศรีสวัสดิ์นะคะ
คณะ ผู้บริหารแล้วก็ ขอบคุณพระคุณเจ้านะครับก็ยินดีนะครับกับท่านที่โชคดี
ค่ะพี่น้องทางสปปลาว